สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนู ผมเชื่อว่าหลายๆ คนสิบ่เคยกิน มาเบิ่งวัตถุดิบ มีบักม่วง หอมแดง ต้นหอม เนี่ย ของเด็ดเฮานี่ ของเด็ดเฮา นะ ใส่โคกก่อนเลย มันแตกแล้วพี่น้อง บักพริกลงไป ใส่บักพริกลงไป <laughs> ผงชูรสลงไป น้ำปลาหน่อยหนึ่ง <laughs> บักม่วง เอาบ่ใส่หมด มันสิส้มโพด หอมแดง ตำ โอ้ย ลืม ขาดบ่ได้ ข้าวคั่ว ใส่ลงไป ไป <laughs> มีไผพอสิฮู้บ่ว่าเมนูหยัง เอา ซิมครับ ซิม ซิม น้องเหือ ใส่จาน ไป เมนูก้อยปลากระแยงหรือปลาแขยงครับ มาแซ่บๆ กันครับ